ธุรกิจจำนวนมากในวันนี้ไม่ได้ล้มแบบเสียงดังครับ ไม่ได้ปิดร้าน ไม่ได้หนีหนี้ ไม่ได้ประกาศเลิกกิจการ แต่กำลังตายอย่างเงียบๆ อยู่ตรงหน้าของเจ้าของเองเลย และสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เจ้าของธุรกิจหลายคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับว่ากำลังจะตายอยู่ เพราะตัวเลขที่เห็นมันยังดูดี ยอดขายยังมี ออเดอร์ยังเข้า ลูกค้ายังทัก แชทยังเด้ง ยอดวิวโฆษณาก็ยังขึ้น กราฟยังไม่ตกแบบดิ่งเหวครับ แต่ทั้งหมดนี้คือเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาเท่านั้น ที่ทำให้คนทำธุรกิจคิดว่ายังไปได้ครับ ทั้งที่ในความเป็นจริง ธุรกิจนั้นกำลังสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดไปทีละนิด นั่นคือกำไร กระแสเงินสด และอำนาจในการควบคุมชีวิตของตัวเอง ธุรกิจที่ดูเหมือนรอดครับ แต่จริงๆกำลังเจ๊งแบบไม่รู้ตัว มักจะมีอาการเหมือนกันอย่างน่าประหลาด อย่างแรกครับ ยอดขายยังมี แต่เงินเหลืออาจจะลดลงไปเรื่อยๆ เจ้าของธุรกิจจำนวนมากติดกับดักกับคำว่าขายดีครับ พอเห็นยอดเดือนละแสน สองแสน ห้าแสน หรือเป็นล้าน ก็จะรู้สึกว่าเราเนี่ยมาถูกทางละ ทั้งที่ในความเป็นจริงครับ ยอดขายไม่ใช่ตัวชี้วัดของความแข็งแรงของธุรกิจเลย ยอดขายเป็นเพียงแค่ตัวเลขก่อนหักทุกอย่าง ก่อนหักต้นทุนสินค้าครับ หักค่าโฆษณา หักค่าธรรมเนียมในแพลตฟอร์ม ประเด็นที่สำคัญครับ ธรรมเนียมในแพลตฟอร์มครับ ยังไม่มีกำหนดที่จะลดลงเลยด้วยซ้ำครับ ก่อนหักค่าขนส่งครับ ค่าแรง ค่าเสียโอกาส และก่อนหักค่าชีวิตของเจ้าของธุรกิจ หลากหลายธุรกิจครับ ขายได้เป็นจำนวนมาก แต่ออเดอร์ที่ขายออกไป คือภาระที่ต้องแบกเพิ่ม บางคนยิ่งขายยิ่งเหนื่อยครับ ยิ่งไม่มีเงิน บางเดือนยอดขายโตขึ้นจริง แต่เงินในบัญชีมันดันน้อยลงอย่างน่าตกใจ นี่ผมยังไม่รวมกับว่าลูกค้ายกเลิกกันแบบเยอะมากๆด้วยนะครับ บางเจ้าโดนกันครึ่งหนึ่งเลยก็มี และเจ้าของก็เริ่มที่จะปลอบใจตัวเองว่า เดือนหน้ามันก็ดีขึ้น เดี๋ยวระบบมันก็นิ่ง เดี๋ยวแพลตฟอร์มดันให้แน่นอน แต่ในความเป็นจริงครับ ถ้าโครงสร้างกำไรพังตั้งแต่ต้นครับ ต่อให้คุณจะขายมากกว่านี้อีกสิบเท่า ธุรกิจมันก็เจ๊งเหมือนเดิม แค่เจ๊งเร็วขึ้นเท่านั้นเอง อาการที่สองครับ ค่า Ads กลายเป็นต้นทุนที่บังคับสำหรับธุรกิจในยุคนี้อย่างมาก ไม่ได้ขายเพราะลูกค้าเลือกครับ แต่ขายเพราะจ่ายเงินให้แพลตฟอร์มพาไปเจอ ลูกค้าไม่ได้รู้จักแบรนด์ครับ แต่รู้จักผ่านจากการโฆษณา ไม่ได้จำชื่อร้าน แต่จำราคาที่ถูกที่สุดเท่าที่คนนั้นจะหาได้ในสินค้านั้น ค่าโฆษณาครับเลยค่อยๆกลายคล้ายกับค่าเช่า ที่เราจะต้องจ่ายไปตลอดจนกว่าจะเลิกธุรกิจนี้ครับ เพราะหยุดจ่ายยอดหายโดยทันที หลายร้านที่เรียกสภาพนี้คือแอดต่อชีวิต คือถ้าวันไหนปิดโฆษณายอดกลายเป็นศูนย์ ไม่มีลูกค้าประจำ ไม่มีใครกลับมาซื้อซ้ำ และสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือค่าแอดไม่เคยลดด้วยครับ มีแต่จะแพงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต่างกับค่าธรรมเนียมเลย เพราะถ้าการแข่งขันสูงเมื่อไหร่ คนขายเหมือนกันก็ต้องมีมากขึ้นเรื่อยๆ สินค้าแทบไม่ต่าง แพลตฟอร์มก็รู้อยู่แล้วว่าหนีไม่ได้ ก็ปรับกติกาสักเล็กน้อยครับ ปรับอัลกอริทึมซะหน่อย ปรับราคา โดยที่คุณไม่มีอำนาจในการต่อรองเลยด้วยซ้ำ หลายคนครับ เริ่มค่า ad จากออเดอร์ละ สิบ บาท ยี่สิบ และมันจะค่อยขยับขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ราคาขายดันขยับเพิ่มไม่ได้ครับ เพราะลูกค้าไม่ยอมรับในราคาที่แพงขึ้น เพราะถ้าราคาแพง พอขึ้นราคายอดตก พอไม่ขึ้นกำไรก็หาย สุดท้ายธุรกิจติดกับดักที่เรียกว่าขายเพื่อหมุน แต่ไม่ได้ขายเพื่อรวยครับ และไม่ได้ขายเพื่อเติบโตด้วย แต่ขายเพื่อไม่ให้ทุกอย่างมันพังลงเท่านั้นเอง อาการที่สามครับ ค่าธรรมเนียมที่กัดกินกำไรแบบเราแทบจะไม่รู้สึกตัว แพลตฟอร์มไม่ได้ฆ่าคุณด้วยมีดครับ แต่ฆ่าคุณด้วยเข็มเล็กๆ แต่หลายเล่ม ค่าคอมมิชชั่นครับ ค่าธรรมเนียมบริการ ค่าชำระเงิน ค่าขนส่ง ค่าปรับเงื่อนไข ค่าร่วมแคมเปญ ค่าคืนสินค้า ค่าคูปองที่เราจะต้องร่วมออกเอง ทั้งหมดนี้ครับถูกหักแบบเล็กๆน้อยๆจนกำไรเนี่ยบางบางจนแทบไม่เหลือเลย แต่เพราะมันถูกหักเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย และเป็นค่าเล็กๆหลายก้อนมารวมกันเนี่ยทำให้ธุรกิจจำนวนมากไม่เคยมานั่งมัดรวมจริงๆว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ กำไรหนึ่งร้อยบาทมันเหลือเข้าในกระเป๋าเราจริงๆเท่าไหร่กันแน่ บางคนเพิ่งมารู้ตอนทำบัญชีสิ้นปีครับว่าทั้งปีทำงานแทบตายกำไรสุทธิที่เหลือยังไม่เท่ากับพนักงานหนึ่งคนเลย และนั่นยังไม่รวมค่าแรงของตัวเองเลยด้วยซ้ำอาการที่สี่ครับเจ้าของทำงานหนักมากยิ่งขึ้นแต่ชีวิตกลับแย่ลงธุรกิจที่กำลังเจ๊งแบบไม่รู้ตัวมักจะดูดพลังชีวิตของเจ้าของไปแบบเรื่อยๆจากที่เคยมีเวลาก็จะเริ่มลดน้อยลง จากที่เคยมีแรงครับก็จะเริ่มหมดแรงจากที่เคยสนุกครับก็จะเริ่มฝืนตื่นมาคิดแต่เรื่องออเดอร์คิดแต่เรื่องค่า ad คิดแต่เรื่องต้นทุนคิดแต่ปัญหาของลูกค้าแต่กำไรสุทธิกลับไม่เคยสะท้อนความเหนื่อยเหล่านั้นเลย เจ้าของหลายคนครับกลายเป็นพนักงานที่ทำงานหนักที่สุดในบริษัทแต่ได้เงินเดือนน้อยที่สุดและเจ็บกว่านั้นพอจะหยุดอยากพักอยากถอยก็ทำไม่ได้อีก เพราะธุรกิจนี้ครับผูกไว้กับชีวิตตัวเองไปแล้ว อาการที่ ห้า คือ ธุรกิจที่ไม่มีภูมิคุ้มกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ธุรกิจที่ดูเหมือนจะรอด แต่จริงๆกำลังเจ๊ง มักพังทันที เมื่อมีเหตุไม่คาดคิด เช่น อยู่ดีๆ ค่า ad พุ่งครับ แพลตฟอร์มเปลี่ยนนโยบาย สินค้าถูกก๊อป สินค้ามือสอง สินค้าที่ลูกค้าคืนมากขึ้นมากเกินไป ระบบล่มหรือมีคู่แข่งที่ทุนหนากว่าเข้ามา โดยที่เราคิดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ เพราะธุรกิจแบบนี้ครับ ไม่ได้มีฐานลูกค้าที่ภักดี ไม่มีแบรนด์ ไม่มีความแตกต่าง และไม่มีกำไรที่สะสมไว้สำหรับในการรับแรงกระแทกได้ ทุกอย่างยืนอยู่บนเส้นด้ายครับ แค่คนละส่วน วันนี้ยังขายได้ไหม และเมื่อวันหนึ่งตอบว่าไม่ได้ ทุกอย่างพังลงแบบพร้อมๆกัน สิ่งที่น่าสุดก็คือ ธุรกิจแบบนี้ไม่ได้ทำให้เจ้าของล้มเหลวอย่างเดียวครับ แต่ทำให้เสียเวลาด้วย เวลาเป็นต้นทุนครับที่ไม่สามารถเอากลับมาได้ เจ้าของธุรกิจจำนวนมากใช้เวลา สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี อยู่กับธุรกิจที่ไม่เคยสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเลย ทั้งที่ถ้าใช้เวลาเท่ากันไปสร้างธุรกิจที่มีกำไรดี หรือพัฒนาทักษะที่มีมูลค่าอาจไปไกลได้มากกว่านี้ แต่เพราะภาพลวงตาของคำว่ายังไปได้นะ มันทำให้ทุกคนติดกับครับอยู่ตรงนี้ และไม่กล้าที่จะถอย และไม่เหลือแรงที่จะพอเปลี่ยนแล้วด้วย แล้วอะไรครับคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด ว่าธุรกิจของคุณอาจจะเจ๊งแบบไม่รู้ตัว คุณไม่รู้ว่ากำไรต่อออเดอร์ที่แท้จริงเนี่ยเท่าไหร่กันแน่ สอง คุณไม่กล้าปิด ad แม้แต่วันเดียว สาม ถ้ารู้สึกเหนื่อยขึ้นในทุกๆเดือน แต่เงินแทบไม่เหลือหรือเหลือน้อยลงเรื่อยๆครับ นั่นคือจุดสังเกต สี่ คุณยังต้องหวังพึ่งแพลตฟอร์มแคมเปญนะครับ เฉพาะแคมเปญนะ อยู่ตลอดเวลา ถ้าแคมเปญไม่มีคุณก็ไม่มียอด อันนี้น่าห่วงครับ ห้า คุณกลัวที่จะขึ้นราคา เพราะรู้ว่าลูกค้าไม่ได้เลือกตั้งแต่แรก แต่เลือกเพราะราคามันถูกต่างหาก และถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ครับ รู้สึกเหมือนกับว่าที่ผมพูดอยู่นั้นมันตรงกับคุณข้อใดข้อหนึ่ง มันไม่ใช่เรื่องน่าอายครับ เพราะธุรกิจจำนวนมากในยุคนี้ มันก็เป็นแบบนี้แทบทั้งหมด และออกแบบมาให้เจ้าของเป็นฝ่ายเสี่ยงเพียงผู้เดียว แต่แพลตฟอร์มจะเป็นฝ่ายชนะเสมอ เพราะเขาจะเปลี่ยนอะไรก็ได้ โดยที่เราไม่มีสิทธิ์ต่อรองเลยสักนิด คำถามที่สำคัญครับ ไม่ใช่ทำต่อหรือเลิก แต่คือคุณกำลังสร้างธุรกิจหรือสร้างงานที่ดูเหมือนธุรกิจให้กับตัวเองอยู่ เพราะธุรกิจที่แท้จริงครับ จะสามารถยืนได้โดยที่ไม่ต้องพึ่ง ad ตลอดเวลา ต้องมีกำไรมากพอที่จะทำให้เจ้าของมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือมีเวลาพักมากยิ่งขึ้น และต้องมีอำนาจในการต่อรองครับ ไม่ใช่ถูกกติกาของคนอื่นกำหนดทุกๆแบบ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรมา เราก็ต้องรับโดยเสมอ ถ้าวันนี้ธุรกิจของคุณครับยังมียอดแต่กำไรหายไปเรื่อยๆ แม้ว่ายังขายได้ครับ แต่ชีวิตแย่ลง นั่นอาจจะไม่ใช่ช่วงขาลง แต่เรียกว่ามันคือสัญญาณครับ ที่คุณอาจจะต้องหยุดมองที่ยอดขาย แล้วกลับมามองที่โครงสร้างของธุรกิจอย่างจริงจัง เพราะธุรกิจที่เจ๊งแบบไม่รู้ตัว มักไม่ได้พังเพราะขายไม่ได้ครับ แต่พังเพราะขายไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ถามมากกว่าว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเรากำลังแลกอะไรกับมันอยู่ และกำลังเดินถูกทางอยู่หรือไม่ ถ้าหากเรารู้ว่าตอนนี้ต้องปรับอะไรแบบไหนอย่างไร จะได้ไหวตัวทันนั่นเองครับ